ใกล้แม่น้ำโขงนะฮะที่เป็นทางล่มแล้วก็ อยู่ตีนภูนะครับ เมื่อนี้อากาศหนาวเป็นอยู่ในแอปพลิเคชัน โทรศัพท์บอกว่า14องศาเนี่ย แต่ว่าผมคิดว่าสิหลายกว่านั้นอยู่เพราะว่ามันหนาวแห้งหมอลำก็ยังแสดงเพราะ พี่น้องอยู่จนมาสอดแจ้งนะครับพี่น้องกับเฝ้าหมอลำจนมาแจ้งคือกันพี่น้อง มาให้กำลังใจนะครับหมอลำกับบ่ถอยนะ ทั้งมื้อนี้เป็นงานผับปานะครับเราเข้ากับตอนนี้ กำลังเตยล่า ศิลปินกำลังเตยล่ากันครับ อยู่เทิงเวทีผมลงมาก่อนเมื่อผมก็สิลงมาก่อนประมาณนี้ล่ะเพื่อว่า เสศิลปินเฮาได้จอยครับ FC นะแฟนคลับสิได้โฟกัสศิลปิน ใช่หรอบอกเอาเงินถวายเพิ่นไปดี
อันเอาอยู่นี่บอกใช่
แมนครับทำบุญน้ำเพิ่นหาพัน
เท่านั้นก็ตรงเนี้ย
บ่นำไปได้ดอก200,000ยัง
ยายเขาบอก
มือแรงดีกว่าเพราะว่าผมสิเฝ้าเฮาสิเฝ้าไปหาหมอเด้
ช่วยใจค่ะอาหารค่ะ
เดี๋ยวเอา ครับเบิ่งติดก่อน ค่าอาหารกับค่าเพิ่นบ่
แม่น
มื้อนี้บ่ได้เติม
ไม่ได้เติม
สวัสดีครับสวัสดีครับหนาว เห็นบอกว่าภาคเหนือแบบนี้ฝนพร้อมเป็นบ่ครับ เมื่อวานนี่อยู่อุบลก็เป็นฝนลิ้นแน่น้อยหนึ่งแต่ว่าก็บ่ถึงกับว่านั่นนะแป๊บเดียวว่าถึง10 นาที <coughs> หนาวแห้งจนแบบ อยู่เทิงเวทีจนสะบั้น วันนี้พอออกกลับไปหาน้องขาววันนี้กลับไปทำธุระที่ขอนแก่น กลับไปถ่ายรูป นักศึกษาครับ เฮ็ดเรื่องจบ สิได้ปริญญาตรีแล้วเด้พี่น้อง มาถ่ายรูปนำกันเด้อ ใบหน้านี่ก็สู้กับทนสู้ชีวิตคักคือกันเด้ สวัสดีครับ คุณจากเดนมาร์ก ลูกแม่ติดตามตลอด 3 ปีแล้ว ชอบมากเลยค่ะลูก ขอบพระคุณครับ อยู่ทางยุโรปก็คือสิหนาวแม่นบ่ครับ หิมะลงบางหม่อง ช่วงนี้ ใกล้วันคริสต์มาส หน้าตานี่ก็สู้อีหลีเด้ครับ สู้กับ